And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูอาการของIsuzu All New นะครับ 1.9 นะครับผม คันนี้นะครับมีอาการก็คือควันดำไหลนะครับผมตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบปลายเลยนะครับผมก็คือไหลเยอะมากนะครับ พอเหยียบคันเร่งก็ยิ่งเยอะนะครับผมควันดำเยอะมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาสตาร์ทกันดูนะครับผม
แอคซอนสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
นะครับมีไฟโชว์ด้วยนะครับผม ก็มาดูควัน นี่นะครับ ไหลเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับควันไหลเลยนะครับ ตั้งแต่รอบต้น เอาเร่งประมาณ 3-4 พันรอบ เร่งอีก นะครับควันเยอะมากเลยนะครับ เร่งอีก อีก พอ นี่ครับควันไหลเลยนะครับเขม่าก็ออกมาด้วยนะครับผมก็ นะครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับผม หลังจากที่ได้ทำการนะครับตรวจเช็คนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวกรองโซล่านะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ยัง มีอาการควันดำเหมือนเดิมนะครับ EGR นะครับ ก็เช็คดูแล้วนะครับ ปิดเปิดปกตินะครับ เซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับผม ก็ อยู่ในค่าที่ มาตรฐานกำหนดนะครับผม แล้วก็ เซ็นเซอร์ นะครับ Air 4 นะครับก็ ปกติทุกอย่างนะครับก็คือภายนอกนะครับเท่าที่เช็คดูก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับก็คือปกติทุกอย่างนะครับผมก็ ต่อไปนะครับก็คงต้องได้รื้อดูนะครับหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารื้อไปพร้อมๆกันนะครับ ถอดขั้วแบตก่อนครับอันดับแรก ขั้วลบนะครับ ก็ประแจนะครับเบอร์17นะครับที่ต้องใช้ ต้องถอดแป๊บน้ำมันก่อนนะครับ จากนั้นก็ท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ แล้วก็ปลั๊กหัวฉีดนะครับ แล้วมันก็จะมี ก้ามปูนะครับล็อกไอตัวหัวฉีดนะครับเป็น เบอร์12นะครับ จะใช้เป็นตัวทีหรือว่าบล็อกก็ได้นะครับผม นะครับเวลาดึงออกมานะครับ พยายามอย่าให้ร่วงนะครับ เดี๋ยวร่วงไปแล้วนะครับเข้าไปในซอกในหลืบของตัวเครื่องยนต์แล้วมันจะ หายากนะครับผม นี่ครับ จากนั้นก็ทำการโยกนะครับตัวหัวฉีดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับผม มันก็จะมีนะครับ ซีลกันน้ำมันนะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีแหวนรองหัวฉีดนะครับ ก็แยกไว้เป็นชุดนะครับส่วนตัวหัวฉีดนะครับก็ให้ทำการมาร์กไว้นะครับว่า หัวไหนเป็นหัวไหนนะครับจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ ส่วนหัวฉีดนะครับหัวอื่นนะครับก็ให้ทำการถอดเหมือนกับหัวหนึ่งนะครับที่ผมถอดออกมาก่อนหน้านี้นะครับถ้าหัวไหนนะครับมันติดแป๊บน้ำมันนะครับก็ให้คลาย นะครับแป๊บน้ำมันที่ติดอยู่กับตัว รางนะครับ คลายออกนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวแป๊บโยกได้นะครับมันก็จะสามารถโยกหัวฉีดออกมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ สภาพหัวฉีดนะครับเดี๋ยวจะรื้อออกมาให้ดู มาดูสภาพนะครับปลายหัวฉีดนะครับผม ปลายหัวฉีดนี้น่าจะ รั่วนะครับ ดูแล้วรูมันใหญ่ผิดปกตินะครับผม ก็ในส่วนของนะครับการถอดประกอบนะครับ หัวฉีด นะครับของรุ่นนี้นะครับ ผมจะทำคลิปนะครับ แยกไว้นะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะครับ ผมจะได้ไม่ เสียเวลาทุกท่านนะครับ ผมก็มาดูข้างใน นะครับคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็ถอดปลอกออกก่อนนะครับ การถอดนะครับ ถอดปลอกนะครับ ใช้ประแจเบอร์14นะครับ จับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ใช้บล็อกเบอร์14ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นประแจแหวนนะครับ ขันออกนะครับ ครับ จะมีปลอกนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ดันหัวฉีดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีปลายหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะมีเข็มนะครับ เข็มน้ำมันนะครับ ข้างใน นะครับ1ตัว แล้วก็จะมี เป็นเหมือนบูทนะครับ เป็นเหมือนบูทแล้วก็สลักนะครับ2ตัวนะครับ ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็จะเป็นเข็มนะครับ เข็มดัน ตัวเข็มน้ำมันตัวนี้นะครับผม แล้วก็สปริง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับผม สาเหตุนะครับก็น่าจะเกิดจากตัวปลายหัวฉีดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำการเบิกนะครับ ปลายหัวฉีดมาใหม่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นทั้ง4หัวเลยนะครับผม เดี๋ยวปลายหัวฉีดมาวันไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาประกอบ แล้วก็ทดสอบดูว่า อาการควันดำไหลมันจะหายหรือเปล่านะครับผม ก็หัวฉีดมาแล้วนะครับผมก็ จากที่ถอดออกมาดูนะครับ หัวฉีดทั้ง4หัวก็มีลักษณะเดียวกันเลยนะครับ กับหัวหนึ่งก็คือรูใหญ่ นะครับ รูมันใหญ่นะครับ ผิดปกตินะครับผมก็ จากที่เทียบนะครับ เทียบกันแล้วนะครับ ก็หัวฉีดเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รหัสเหมือนกันนะครับ รหัสหัวฉีดเหมือนกันนะครับ ก็ปรากฏว่า หัวฉีดเดิมตัวใหม่นะครับ รูมันจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า สาเหตุนะครับ น่าจะเกิดจากตัวปลายหัวฉีดนะครับ ที่ทำให้การฉีดน้ำมันนะครับ มันเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เลยทำให้ควันไหลนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลอง เปลี่ยนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ทำการล้างทำความสะอาดแล้วนะครับพวกเข็มน้ำมันพวกปอกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ นะครับใส่นะครับสปริงตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เข็มนะครับตัวนี้นะครับเข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ตัวบูช ประคองปลายหัวฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ด้านนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับผม ตรงขันแป๊บนะครับตรงนี้นะครับน้ำมันจะไหลเข้ามานะครับแล้วมาโผล่ที่รูข้างบนนะครับ ให้ตรงกับ รูนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ส่วน รูอีก2รูนะครับซ้ายขวานะครับเป็น รูประคองนะครับผม นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวไกด์นะครับสลักประคองนะครับ ซ้ายขวา ครับ จากนั้นก็ใส่ปลายหัวฉีดนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับรูหัวฉีดนะครับด้านล่างนะครับให้ตรงกับแป๊บน้ำมันนะครับที่ไหลเข้ามานะครับตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับก็ประคองไว้ นะครับ แล้วก็ปอก ปลายหัวฉีดนะครับใส่ เข้าไป นะครับเสร็จแล้วจากนั้นก็ทำการนะครับขันล็อกปอกให้แน่นนะครับผม ก็ทำอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับทั้ง4หัวเลยนะครับผมทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดทั้ง4หัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมตอนที่ประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม ก็ ผมได้ทำการนะครับเปลี่ยนตัว ปลายหัวฉีดนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนทั้งหมด4หัวเลยนะครับ1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นปลายหัวฉีดตัวเก่านะครับผม ก็ใส่ของใหม่ไปนะครับทั้ง4หัวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพา ทุกท่านมาประกอบนะครับไปพร้อมๆกันนะครับประกอบทั้ง4หัวเลยนะครับผม เริ่มจากหัวหนึ่งก่อนนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้เอาตัวซินนะครับ กันน้ำมันนะครับ ซินกันน้ำมันสวมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็แหวนรองหัวฉีดนะครับอย่าลืมนะครับก็แยงหัวฉีดลงไปเลย นะครับก็ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ขันนะครับก็ให้ตรงกันกับแป๊บน้ำมันนะครับ ซ้ายหมุนขวานะครับ นะครับพอตรงแล้วนะครับก็ขัน บล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกแป๊บน้ำมันกับตัวหัวฉีดนะครับเข้าไป จากนั้นก็ขันให้แน่นนะครับ เสียบปลั๊กหัวฉีด แล้วก็ใส่ก้ามปูนะครับล็อกตัวหัวฉีดนะครับผม จากนั้นก็ใส่นะครับ หัวที่2หัวที่3หัวที่4นะครับแล้วก็ทำนะครับก็ทำเหมือนกันกับหัว1นะครับผม แล้วก็เสียบปลั๊ก นะครับหัวฉีดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ท่อน้ำมันไหลกลับให้เรียบร้อยนะครับผม ใส่ขั้วแบตครับ แยกน้ำมันนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์ พอตึงมือแล้วก็ โอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง สตาร์ทนะครับแล้วก็มาดูผลนะครับผลลัพธ์ว่า เปลี่ยนปลายหัวฉีดตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ตัวควันดำที่ว่าไหลนะครับที่ตอนต้นคลิปมันจะ หายหรือเปล่านะครับก็มารอชมกันครับ ก็หลังจากที่นะครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดไปแล้วนะครับผมก็ เรามาทดสอบกันนะครับว่าอาการควันดำไหลนะครับตั้งแต่รอบต้นนะครับจนถึงรอบปลายนะครับมันจะ หายนะครับหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับตอนที่สตาร์ทนะครับเดินเบาก็ ไม่มีควันไหลนะครับควันดำไม่มีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวลองเร่งรอบขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่า ตอนที่รอบตัดนะครับก่อนที่ยังไม่เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับก็คือควันดำท่วมเลยนะครับผมแต่นี้ก็คือมีควันดำนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปนะครับผมก็ ถือว่าจบงานนะครับคันนี้ก็ อาการนี้นะครับที่ผมได้ไปพูดไปที่ต้นคลิปนะครับก็คือ หัวฉีดนะครับ ปลายหัวฉีด มันรั่วนะครับไม่รู้ว่า ศัพท์เทคนิคนะครับเขา เรียกว่าอะไรนะครับแต่รูก็คือรูมันใหญ่นะครับรูปลาย หัวฉีดนะครับมันใหญ่กว่าขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้จ่ายน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ แต่พอเรามาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น หัวฉีดเดิมนะครับรูมันจะเล็กลงนะครับแล้วก็การจ่ายน้ำมันก็จะสม่ำเสมอนะครับทั้งรอบต้นแล้วก็รอบปลายนะครับก็โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวคงต้องนะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ประกอบกลับคืนนะครับฝาครอบแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องเป่ากรองให้ลูกค้านะครับให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนทำการส่งงานนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้นะครับจากทาง ช่อง Bobby นะครับ Modify นะครับผมได้นะครับ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ